การเดินทางในเมืองโฮจิมินห์ตอนที่ 2 ค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่มีอากาศดีมากๆนโตก็เลยมีโอกาสได้เดินชมเมืองโฮจิมินห์กันแบบชิลๆนะคะ ประเทศเวียดนามค่ะก็จะมีศิลปวัฒนธรรมค่ะที่ใกล้เคียงกับประเทศจีนมากๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกับประเทศไทย พอมาในช่วงหลังๆเนี่ยก็จะได้รับอิทธิพลมาจากประเทศฝรั่งเศส คนส่วนใหญ่สัก 90% ค่ะก็จะนับถือศาสนาพุทธ นับได้ว่าเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่ผสมผสานกันอย่างน่าสนใจมากๆค่ะ เริ่มต้นแลนด์มาร์คแรกที่ใครมาเมืองโฮจิมินห์ก็ต้องมาเที่ยวกันที่นี่ อดีตทำเนียบประธานาธิบดีนั่นเองค่ะ ที่ด้านในค่ะก็จะเปิดให้ชมห้องต่างๆที่เคยมีการใช้จริงในอดีต สวยงามมากๆค่ะ เราเที่ยวกันไปแล้วเนี่ยเรามาพูดกันถึงเรื่องของอาหารการกินกันดีกว่า นโตอยากจะแนะนำร้านอาหารเวียดนามที่มีรสชาติดี ที่สำคัญบรรยากาศก็มีความเก๋ค่ะ เมนูก็หลากหลายด้วยกับที่นี่ค่ะ
นกชวนชิลแนะนำร้านนี้ค่ะ ข้อดีของร้านนี้ก็คือว่าเวลาที่เราเดินทางต่างประเทศในปัญหาที่เจอคือบางทีเราเปิดเมนูเราก็ไม่เข้าใจว่าหน้าตาอาหารมันเป็นยังไงถูกไหมร้านนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่อยู่ใจกลางแลนด์มาร์คเลยค่ะ ก็ใกล้ๆกับอย่างไปรษณีย์กลางใกล้กับโบสถ์นอสเตอร์ดัมติดๆกับไปรษณีย์กลางนอสเตอร์ดัมก็จะมีร้านกาแฟเก๋ๆด้วย เดินมานิดเดียวเองค่ะ ถนนพาสเตอร์ก็จะมาเจอร้านนี้เป็นอาหารเวียดนามแท้ๆเลย ประเด็นคือว่าเราสามารถเลือกสั่งอาหารได้ตามคือรอบนี้เลยนะ คือกว้างมากๆเนี่ยเป็นวงกลมเนี่ยค่ะ แล้วก็เราจะเห็นเขาทำกันแบบสดๆเลยเห็นว่าเป็นยังไงหน้าตาเมนูเป็นยังไงแล้วเขาก็ทำกันตรงนั้นพอเราออเดอร์มาปั๊บ เขาจะจดออเดอร์แล้วก็ส่งมาให้เราเราก็จะเห็นเลยว่าต่อหน่วยเนี่ยราคาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมาะกับนักท่องเที่ยวที่ไม่ได้รู้ภาษาเวียดนาม ใช้ภาษาอังกฤษไม่ได้ ภาษาเวียดนามไม่รู้อะไรก็ตามแต่ที่แน่ๆคือเราเดินเข้ามาเห็นหน้าตาดีเราก็สั่งเลย เพราะฉะนั้นร้านนี้นกชวนชิล recommend ค่ะ ดีมากเลยอ่ะ คือดีจริงๆ
อีกหนึ่งไฮไลท์ค่ะที่ใครมาที่เมืองโฮจิมินห์จะได้รู้ในเรื่องของวัฒนธรรมด้วยนะ ที่นี่คือการโชว์หุ่นกระบอกน้ำค่ะ ถือว่าเป็นการแสดงศิลปะประจำชาติของชาวเวียดนาม เราจะได้เห็นว่ามีการบรรเลงของเพลงพื้นเมืองประกอบไปกับการแสดงด้วย ที่บอกเล่าเรื่องราวความเกี่ยวกับตำนานและก็ประวัติศาสตร์และชีวิตความเป็นอยู่ของคนสมัยก่อนของชาวเวียดนามค่ะ เดินเที่ยวเดินชิมกันไปแล้วเนี่ยก็ต้องไม่พลาดค่ะกับการเดินช้อปปิ้งที่ตลาดเบนทัน
อ๋อ นี่ เป็นอย่างนี้
ใครมากันที่โฮจิมินห์ต้องมาที่นี่ เพราะว่าถือว่าเป็นตลาดที่รวบรวมทั้งของฝาก
แต่เราใส่ของเด็กได้
ของดีของขึ้นชื่อของชาวเวียดนาม มีสินค้าให้เลือกเยอะแยะเลยที่สำคัญคือต่อไปเลยเกิน
น่ารักมาก
50% ค่ะ แต่คงต้องดูอารมณ์ของแม่ค้านิดนึงอะนะคะ
ปลาเป็นกลมๆน่ารักมากอะ ในราคา 45 บาทรสชาติหวานเจี๊ยบ
ใกล้กันเลยค่ะกับตลาดเบนถันนโตก็จะพาไปชิมร้านเฝอ 2,000 ที่นกชวนชิลเขา recommend ค่ะ
น้ำซุปอร่อยมากๆ โหเส้นนุ่มมาก อร่อยมากใครที่มาห้ามพลาดเด็ดขาดเจ๋งจริงค่ะ
และเมื่อพระอาทิตย์ลับฟ้าไปค่ะ แลนด์มาร์กอย่างตลาดเบนถันก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกรูปแบบหนึ่งในยามค่ำคืนเป็น night market ค่ะ ใครที่ถามหาของฝากกันไม่ว่าจะเป็นอย่างเสื้อผ้าของใช้เครื่องประดับก็มีให้เลือกหลากหลายค่ะ แต่อย่างหนึ่งที่เด็ดไม่แพ้กันก็คือในเรื่องของอาหาร ถือว่าจะมีร้านอาหารแผงลอยมากมาย เน้นว่าเป็นซีฟู้ดนะคะ
กรรมวิธีใช่ไหมเหมือนเอาไปนึ่งแล้วก็มีใส่พวกแบบตะไคร้มีอะไรพวกอย่างนี้แต่ว่าน้ำจิ้มไม่เหมือนแน่นอนว่าเหมือนกับมีพริกสดจะบีบมะนาวลงไปใครที่มาเขาก็ต้องมาชิมกันแล้วบอกว่ามันขึ้นชื่อแล้วก็อร่อยมากๆบอกไม่ถูกอ่ะ
หอยอร่อยหอยอร่อยจริงแต่ว่าเครื่องเทศมันแรงมากจริงมันเปรียบเทียบเหมือนหอยแมงภู่ของเราที่นึ่งแต่ใส่แบบทุกอย่างประโคมลงไปแบบจัดหนักมากแล้วเหมือนกลิ่นเครื่องเทศมันนำหอยเลยอ่ะเพราะฉะนั้นถ้ามาตลาดเบนถันตอนกลางคืนก็จะเห็นร้านรวงเยอะแยะไปหมดแบบนี้ที่เป็นอาหารแบบเป็นซีฟู้ดปลากุ้งหมึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปูร้านดังๆก็มีอย่างร้านเนี้ยคนก็จะแบบมารีวิวแล้วก็เยอะแยะเลย ก็ลองมาดูเชื่อว่าการมาเที่ยวในต่างแดนก็เป็นหนึ่งในประสบการณ์ใครชอบไม่ชอบนี่ก็เป็นเรื่องของรสชาติปากแต่ละคนเนาะ
ว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันหนึ่งในยามค่ำคืนของเมืองโฮจิมินห์ค่ะที่นโตะเนี่ยชอบมากๆแล้วก็แนะนำเลยใครที่มาท่องเที่ยวเนี่ยก็อยากให้มาตามรอยกันดูค่ะ สำหรับตอนต่อไปค่ะนโตะยังพาไปเที่ยวกันที่เมืองโฮจิมินห์รับรองว่าจะมีที่ท่องเที่ยวที่แบบว่าเก๋ๆชิคๆให้คุณผู้ชมได้ตามรอยกันอีกมากมายเลย ติดตามได้ในรายการนกชวนชิลตอนเที่ยวจิ๊บจิ๊บทริปโฮจิมินห์ตอนต่อไปค่ะ วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ร้านลุยซีนค่ะมีแฟชั่นสไตล์เป็นแกลเลอรี่เป็นคาเฟ่ใครมาก็ต้องสั่งจริงๆ
ไซงอนสแควร์เป็นจุดศูนย์รวมมารวมตัวกัน